เข้าสู่ภายในงานได้ค่ะดิฉันขอแจ้งกำหนดการอีกสักครั้งนะคะก่อนที่เราจะมารับของที่ระลึกกันนะคะเพราะว่าในรอบนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามาเจอเจอดิฉันเมื่อไหร่ของที่ระลึกก็ตามมาพร้อมกับสาระดีๆในวันนี้ค่ะ สำหรับด้านในนะคะที่คุณจะได้
ได้รับเกียรติจากฐานทัพเรือ
ไม่เชื่อแล้วนะ
จบลาดกระบังสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ่าวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
จบอิเล็กทรอนิกส์
ต้องหางานให้หน่อยดิ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะเรามีความยินดีขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
เดี๋ยวจะไปเป็นอาจารย์ที่เทคนิคเทพเอาไหม เงินเดือนเท่าไหร่อะหมื่นหมื่นเท่าไหร่หมื่นแปดป่ะพนักงานราชการ
ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ
พนักงานจบปริญญาโทยัง
ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราแล้วนะคะ
คุณก็หาทุนให้เรียนต่อดิ
มาสาธิตนะคะ
ลงเลยลงเลย
แล้วก็บูธทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นบริษัทตรีปั้นจันโมบายนำโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสพภาคสองของเรานั่นเองนะคะ ในบูธของงานนะคะก็จะเป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับภารกิจของหน่วยงานนะคะการให้ความร่วมมือต่างๆนะคะในการจัดทำมาตรฐานนะคะตามความต้องการของพื้นที่นะคะเป็นการจัดทำมาตรฐานเฉพาะด้านนั่นเองนะคะ
จะมีสัญสัญญาณนะ
งานของเราก็จะมีขึ้นถึงสามวันนะคะเราเจอกันวันนี้แล้วเราก็เจอกันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆมากมายได้เป็นที่น่าสนใจและก็สนุกสนานนะคะวันนี้เราก็มีกิจกรรมแจกของแถมของมากมายเลยนะคะ แจกศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองนะคะก็ได้นำการสาธิตการเชื่อมโลหะใต้น้ำมาสาธิตนะคะเมื่อเช้านี้นะคะในช่วงเช้าก็เปิดการสาธิตหนึ่งรอบนะคะก็ได้รับความสนใจมากนะคะ
นะครับแต่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองร่วมกับกองทัพเรือร่วมกันพัฒนาท่านหัวเชื่อมลวดเชื่อมขึ้นมา
อ๋อมีทหารหญิงด้วยเหรอคะ นะคะช่างเชื่อมของฐานทัพเรือสัตหีบเห็นบอกว่าได้เป็นสุภาพสตรีด้วย
สามหมื่นกว่าบาท
ที่ได้รับการอบรมนะคะ
ลวดเชื่อมเส้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราทำเหลือเจ็ดบาท
นอกจากนี้นะคะเรายังมีสมาคม
นะครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับผลงานออกมานะครับ
อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยนะคะที่มาร่วมออกบูธกับเรานะคะ
คุณภาพ ซึ่งทำให้กองทัพเรือเราตอนนี้ประหยัดงบประมาณได้อย่าง สูงนะครับในการฝึกนักเรียนของประดาน้ำของกองทัพเรือ อุปกรณ์การใช้
ทีนี้จุดประสงค์เนี่ย ท่าน train คนเนี่ยเพื่อไป เพื่อไปรับงานหรือว่าเพื่อทำงานของเรา
ตอนนี้มีสองรูปแบบครับคือเราตกประดาน้ำของกองทัพเรือเพื่อใช้งานของกองทัพเรือ และศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองครับ ร่วมกันฝึกบุคคลพลเรือนภายนอกด้วยเพื่อออกสู่ตลาด
งานในวันนี้นะคะทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะคะมีความยินดีนะคะที่จะ
เพราะนี่แหละครับคือมาตรฐาน Level หนึ่ง
เปิดให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งหมดนะคะซึ่งเรามีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคประจำอยู่สิบสองภาคนะคะคือสิบสองจังหวัดนะคะ
นะครับ จะเริ่มเริ่มจากที่ปีล่างนะครับ นี่มาตรฐาน ตอนนี้ ก็จะมีแต่ใบประกาศ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มออกใบประกาศ
และก็มีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
เริ่มใบรับรอง ก็ คือการสัมภาษณ์ที่เราจะป้อนเข้าไปภายนอกได้
ในวันนี้ ทุกท่านนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะทั้งประชาชนทั่วไป
รูปแบบ
รวมกับโรงเรียนพาณิชย์นาวีได้ด้วยไหม
และเจ้าหน้าที่นะคะก็มีความยินดีนะคะ
พาณิชย์นาวีจะคนละ
ที่จะนำเสนอภารกิจงานต่างๆนะคะทุกๆด้านนะคะ
พาณิชย์นาวีจะเกี่ยว สายการเรือ
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอาชีพทุกสาขาช่างนะคะทุกสาขาอาชีพนะคะ
เวลาเข้าไปซ่อมเสริมอะไร ไม่ นี่เป็น
ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ วันนี้เราก็ได้นำมาเพื่อให้ความรู้และก็มอบรายละเอียดให้กับผู้ที่สนใจ
นี่แหละครับคือ
อันนี้ต้อง physical ต้องดีมากใช่ไหมต้องปอดเปิดต้อง
ใช่ครับ
test ก่อนใช่ไหมก่อนอื่นจะเป็นพวกนี้ได้ต้องเช็คร่างกายก่อนกองทัพเรือต้องเช็คก่อน
ครับ ร่างกายต้องแข็งแรง ใช่ครับเราจะมีเวชศาสตร์ใต้น้ำ
เขาอยู่นี่เป็น แล้วต้องให้อึดอยู่ในนั้นนานขนาดไหน
คืออันนี้อยู่ในระดับความลึกครับในระดับความลึกในช่วง หกสิบ ฟุตเราอยู่ได้กี่นาทีนะครับร้อยฟุตเราอยู่ได้กี่นาทีจะมีสกอร์บอก เราจะต้องทำงานตาม
ถ้าจะตรง Amazing กับน้ำอยู่ในน้ำแล้วทำไมมันทำได้
คือทำไมไฟไม่ดูดใช่ไหมครับคือเชื่อมใต้น้ำเนี่ยเราใช้กระแสไฟ
ใช่
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะก็ให้ความสนใจอยู่กับการ
จริงๆ นะครับโดยหลักธรรมชาติของกระแสไฟจริง ประจุลบจะเป็นวิ่ง
ชมการสาธิตการเชื่อมโลหะใต้น้ำนะคะ
เราไปฝากวิ่งเข้าหาประจุลบเราก็เอาหลักการนี้
ซึ่งเป็นนวัตกรรมนะคะที่
ให้ชิ้นงานที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย
ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงนะคะต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรนะคะต้องใช้บุคลากร
ขั้วบวก แล้วให้ลวดเชื่อมเป็นขั้วลบ พอเวลามันเกิดการอนุรักษ์ก็กัน
ที่มีความสามารถนะคะที่มีความรู้ความสามารถอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ
มันก็จะเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอน นะครับประจุลบมันก็จะวิ่งออกแต่แค่
ไม่ใช่การเชื่อมธรรมดานะคะไม่ใช่การที่ใครก็จะเข้าไปเชื่อมได้นะคะ
ตรงปลายลวดเชื่อมที่ที่หน้าตักประมาณสี่มิลลิเมตรนิดเดียวครับเข้าสู่ชิ้นงาน
ต้องมีทั้งส่วนของการ เสริมสมรรถนะสมรรถนะร่างกายนะคะ
ประจุลบนี่กระจัดกระจายไฟมันจะไม่ดูด
เนื่องจากต้องดำน้ำลงไปนะคะ
แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเผื่อเราต่อผิดขั้ว
เชื่อมข้างล่างเลยทีเดียวนะคะเมื่อเช้านี้ก็ได้ยินมาแว่วว่าเชื่อมยังไงไฟไม่ช็อตนะคะ
ให้ขั้วบวก อยู่ที่ลวดเชื่อม
อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียว
ให้ขั้วลบอยู่ที่ชิ้นงานนะครับพอต่อไฟไปปุ๊บกระแสไฟฟ้าอิเล็กตรอนประจุลบจะวิ่งออกจากชิ้นงานกระจัดกระจาย
ก็อย่าลืมกันนะคะว่าเรายังมีงานพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะคะเราจัดงานให้ท่านได้เยี่ยมชมนะคะได้รับรู้รับทราบข้อมูลในรายละเอียดนะคะต่างๆนานาเนี่ย
ไฟมันก็จะดูดมาเพราะเราผูก ไฟก็จะดูด แรงเคลื่อนประมาณสามสิบเอ็ดโวลต์ไม่อันตราย
ถึงสามวันกันเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นบางที
แล้วทุกอย่างก็อยู่ที่ออกซิเจนด้วยที่เอาลงข้างล่าง
คือการดำน้ำจะมีสองแบบจะมีแบบ surface กับแบบสกูบ้านะครับเราใช้สกูบ้าก็ใช้อากาศปกติที่เราหายใจอยู่เข้าไปในตัวแล้วก็หายใจ แต่ถ้าเผื่อระดับเกินสามร้อยฟุตลงไป
ในส่วนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเพชรบุรีเองนะคะ
ก็จะต้องใช้
วันนี้เราก็
คือ
นำนวัตกรรมใหม่เช่นเดียวกันแห่งแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นที่นี่นะคะคือการ
ร่างกายของเราจะอยู่ในความกดดันเท่านี้ต้องใช้ออกซิเจนเท่านี้ออกซิเจนเท่านี้ เราจะมีการควบคุม
ฝึกอบรมนะคะช่างซ่อมรถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะ
ครับอันนี้เป็นการสาธิตแต่เวลาเราทำงานจริงเราจะต้องตั้งสถานี
จากบริษัท จากบริษัทไทย ออโต้ประเทศไทยจำกัดนะคะนำรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาจอดโชว์ให้เราได้ทราบกันว่าการเปิดฝึกสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์เนี่ยนะคะ
นะครับหลายๆคนก็คืออย่างน้อยหก ประจำสถานี จะมีช่างเชื่อมจะมีบัดดี้ จะมีผู้รับสัญญาณข้างบนจะมีเจ้าหน้าที่
เรามีเครื่องมือเค เครื่องจักรแบบไหนนะคะเราใช้อุปกรณ์อะไรในการฝึกนะคะผู้รับการฝึกของเรานะคะรับรองได้ว่าจบไปแล้ว
ไฟฟ้า ก็เน้นอุปกรณ์เชื่อม และ ผู้ควบคุมการผลิต แล้วก็ ครับ
งานทำแน่นอนนะคะเป็นการันตีว่าเราฝึกผ่านมาแล้วสามรุ่นด้วยกันนะคะทุกรุ่นนะคะผู้ที่จบการฝึกได้รับการมีงานทำนะคะอย่างแน่นอนพร้อมทั้งนะคะผู้ที่จบออกไปนะคะยังมีรายได้นะคะในการ
ถ้าเกิดในท่อน้ำมันหรือท่อแก๊สระเหย เขาจะใช้ระบบ แห้ง เขาจะสร้างแท็งใหม่
ประกอบอาชีพนะคะ
นะครับลงไปครอบชิ้นงาน
สูงถึงกว่า
แล้วก็สูบน้ำออก
หนึ่งพันบาทต่อทีเดียวนะคะ
พอสูบน้ำออกแล้วก็เอาขวดเข้าไปเชื่อมเหมือนเชื่อมโลหะ อันนั้นเป็นเชื่อมแบบแห้งซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง แต่สกูบ้าแบบนี้เราเชื่อมโดย
ก็มีของแจกของแถมนะคะซึ่งทางไทยซูซูกิมอเตอร์นะคะนำมาแจกให้ด้วยนะคะแล้วก็ทางโกเรียมอเตอร์สปอร์ตนะคะ
นี่นะครับเครื่องมือที่เกิดขึ้นจากของอำเภอเราพัฒนา
ให้การสนับสนุนนะคะ
บริษัทข้างนอกตอนนี้แพร่หลายมากครับ
พร้อมนี้เนี่ยนะคะ เราก็ยังได้รับการสนับสนุนนะคะจากบริษัทโปรเมเมนเตอร์จำกัดด้วยในการให้การสนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรในการซ่อมบำรุงและก็ดูแลรักษารถยนต์บิ๊กไบค์นะคะ
เงินเดือน ถ้าเผื่อบริษัททั่วไปนะครับเข้าไปถ้าไม่มีงานเลยหมื่นห้าแน่ แต่ถ้าเกิดมีงานขึ้นมาเรา เราลงหนึ่งไว้นะครับประมาณ
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเห็นกันว่าจังหวัดที่เป็นจุดเน้นจุดเด่นนะคะที่มีเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ขึ้นมานี่เลย บางทีเราลงได้สาม
ได้รับความนิยมในเรื่องของบิ๊กไบค์เป็นจำนวนมากนะคะทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยด้วยกันเองนะคะทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะคะก็นิยมใช้รถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์นะคะในการขับท่องเที่ยวไปทั่วทั่วนะคะเนื่องจากนะคะ
แต่ว่า เดือนนึงก็รับเหมาหมื่น จะได้ค่าสอน
เป็นนวัตกรรมที่มีความปลอดภัยสูงนะคะมีเครื่องยนต์ที่แรงเร็วนะคะซึ่งนะคะตราบที่ตราบใดที่ตลาดแรงงานนะคะ มีความต้องการทางด้านช่างด้านนี้นะคะก็เพื่อรองรับนะคะนักท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าของรถที่เป็นซื้อรถบิ๊กไบค์มาเป็นเจ้าของนะคะก็จะได้ดูแลรักษานะคะเรื่องของการใช้รถยนต์ได้นะคะ
ที่ไรไปแจ๋วขนาด
สำหรับบูธนะคะอีกต่อไปก็ที่จะนำเสนอนะคะเป็นเรื่องของละเอียดนะคะของบูธต่างๆที่มีขึ้นในวันนี้นะคะ สำหรับ โครงการความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันภาคทั้งสิบสอง